สวัสดีครับคุณผู้ชม ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ The SaM ET News ครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมเฟรมสัมภาษณ์ในรายการของเราครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ นะฮะใครจะเป็นคนที่
วัฒนรุสถาพรทองสุธีนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ
ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสุขภาพนะคะแล้ว
สั้นก่อนเอาเฉพาะคร่าวๆก่อนนะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นับพร้อมกันครับ 5 4
หน้าเพจ Facebook แล้วก็จะมี Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ
เยอะแยะมากมายไปหมดเลย
ที่จริงตามการเวลาเนี่ยเราก็จะรู้นะคะว่า 24 ชั่วโมงเราทำอะไรบ้าง
ใน 23 ปีล่าสุดครับ ครับ สวัสดีครับ มา โอเคกดไลค์ค้างไว้นะครับ ปึ๊บ โอเคครับทุกกล้องเก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อย โอเค ถ้าเก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน
เรามีคุณหมอนะคะที่มีความเชี่ยวชาญสำหรับการวิเคราะห์แล้วก็ปรับแต่งรูปหน้านะคะโดยที่ไม่ต้องใช้ศัลยกรรมนะคะแล้วเราก็มีเครื่องมือนะคะที่ได้มาตรฐานนะคะที่จะช่วยยกผิวหย่อนคล้อยโดยที่ไม่ต้องพึ่งศัลยกรรมเลยค่ะนี่คือจุดเด่นของโยจองค่ะ
และอย่างนี้ความเป็นมาเป็นไปอะค่ะในการที่จะมาจับธุรกิจความงามนี่มายังไงคะ
ค่ะก็เกิดจากตัวหมิงเองนะคะทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านอาหารสุขภาพนะคะมากว่า10 ปีแล้วก็มีการทำ research กับลูกค้าว่านอกจากอาหารสุขภาพแล้วเนี่ยเขายังสนใจในเรื่องของอะไรอีกบ้างเลยเป็นที่มาของการเปิดคลินิกค่ะเพราะลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยตอบว่านอกจากเขาจะดูดีจากข้างในแล้วเนี่ยเขายังต้องการการดูดีจากภายนอกด้วยค่ะ
อนาคตอะค่ะวางแผนขยายธุรกิจอย่างไรบ้างคะ
ก็สำหรับปีนี้นะคะก็วางไว้อยู่ที่3 สาขานะคะแล้วก็ปีหน้าก็อยู่ที่5 สาขาค่ะ
เห็นว่าที่นี่มาที่นี่ไม่ต้องแบบว่าศัลยกรรมเลยเป็นแบบว่ายังไงบ้างคะ
อ๋อก็คืออย่างที่บอกนะคะมาถึงเนี่ยคุณหมอจะมีการวิเคราะห์รูปหน้าก่อนว่ารูปหน้าของคุณลูกค้าเนี่ยมีปัญหาตรงไหนแล้วก็ดูว่าสิ่งที่คุณลูกค้าต้องการเนี่ยกับสิ่งที่คุณหมอวิเคราะห์ให้เนี่ยตรงกันไหมถ้าตรงกันเราก็จะมีเทคนิคพิเศษอะค่ะจากคุณหมอก็คือสามารถปรับแต่งโดยบางอันอาจจะต้องใช้หัตถการทางในเรื่องของเข็มบางท่านอาจจะไม่ต้องใช้เข็มนะคะอาจจะเป็นการใช้เครื่องที่เรามีอยู่อย่างเงี้ยค่ะช่วยปรับแต่งรูปหน้าอย่างเช่นหน้าหย่อนคล้อยหรือว่าหน้า มีปัญหาเรื่องไม่เรียวอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถตีจัดกรอบหน้าให้สามารถเรียวได้โดยใช้เครื่องมือของเราที่มีค่ะ
สำหรับคนที่ลังเลอยู่ตอนนี้นะคะที่แบบว่ากลัวในสิ่งที่แบบว่าอยากสวยแต่ก็ยังไม่กล้ามีการแบบว่า
อืม
ยังไงบ้าง
ค่ะก็คือของเราเองนะคะอย่างที่บอกว่าคุณหมอเองเนี่ยก็คือเป็นคุณหมอที่เป็นคุณหมอจริงๆนะคะแล้วก็ตัวยาเองเนี่ยก่อนที่เราจะฉีดให้ลูกค้าเนี่ยเราก็จะมีการให้ลูกค้าเนี่ยสแกนข้างกล่องก่อนว่าตัวยาเราเนี่ยเป็นตัวยาที่แท้แล้วก็เราก็คือจะมีการรอยานะคะต่อหน้าลูกค้าเลยว่ายาเนี่ยถูกดึงออกมาจากกล่องที่มีการสแกนแล้วถูกต้องมีอย.จริงๆนะคะแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยก่อนที่เราจะใช้กับลูกค้าเนี่ยเราก็จะให้ลูกค้าดูว่าตัวเครื่องเนี่ยผ่านมาตรฐานทั้งโรงงานแล้วก็มาตรฐานอย.ค่ะเพื่อให้ลูกค้าเกิดความมั่นใจค่ะ
ก็คือปลอดภัยอย่างแน่นอน
ปลอดภัยอย่างแน่นอนค่ะ
อยากให้แต่ละท่านช่วยฝากให้เชิญชวนให้คนมาใช้บริการหน่อย
พี่ผู้ชาย
ได้ค่ะ
ก็อยากให้เรียนเชิญนะครับสำหรับลูกค้าที่กลัวนะครับที่กลัวเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะ มา consult กันก่อนนะครับแล้วเรามีอุปกรณ์เครื่องมือที่ทันสมัยค่อนข้างมากนะครับลงทุนหลักค่อนข้างเป็นหลักล้านกันเลยทีเดียวนะครับตรงนี้แล้วก็สามารถที่จะ เข้ามาเนี่ยนะครับค่อยๆฟื้นฟูผิวตั้งแต่การปรับรูปหน้านะครับเราใช้วิวัฒนาการที่ไม่เจ็บ นะครับเราจะเน้นความปลอดภัยความสะอาดนะครับแล้วก็รวมถึง ในส่วนของความปลอดภัยในเรื่องของอย.และมาตรฐานในตัวเครื่องด้วยครับ
แล้วท่านนี้ล่ะ
ค่ะก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าทางโยจองคลินิกอะค่ะก็เราจะเน้นเป็นเรื่องของการบริการแล้วก็มาตรฐานของอย.และคุณหมอนะคะก็อยากฝากว่ามั่นใจแน่นอนค่ะถ้ามาใช้ที่โยจองคลินิกค่ะ
ดรหมิง
ค่ะก็อย่างที่บอกไปนะคะว่าคลินิกของเราเนี่ยอยู่ภายใต้คอนเซปต์นะคะสวยได้โดยที่ไม่ต้องศัลยกรรมนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะกลัวการศัลยกรรมนะคะก็มาที่โยจองคลินิกได้เลยค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับเป้าหมายในครั้งต่อไปนะครับของเราเร็วๆนี้เราจะมีการขยายสาขานะครับอยู่ที่สาขาที่ทาวน์อินทาวน์นะครับ
ค่ะ
ให้ติดตามกันนะครับแล้วเราจะมีโปรโมชั่นแล้วก็ เราจะแจกสมนาคุณกันค่อนข้างจะ มากมายกันเลยทีเดียวนะครับอย่างนั้นอยากขอเรียนเชิญนะครับผู้ที่สนใจเราให้คำปรึกษานะครับมา consult กันก่อนนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นสำหรับลูกค้าที่ตอบเพจหรือสามารถที่จะเห็นในสื่อของพวกเรานี่ครับอาจจะมา consult ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายกับคุณหมอโดยตรงเลยนะครับ
เอาฝาก Facebook อีกครั้งหนึ่งให้ลูกค้า
Facebook ก็จะเป็น โยจองเลยนะคะ YOJONG นะคะแล้วก็ดรหมิง Wellness Center ค่ะ Facebook แล้วก็ IG TikTok แล้วก็ Line แอดจะเป็นอันเดียวกันหมดเลยค่ะ
นะฮะใครจะเป็นคนที่
วัฒนสถาพรทองสุธีนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการ
ได้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอาหารสุขภาพนะคะแล้ว
อยากให้เปิดชอบคร่าวๆก่อน ครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ นับพร้อมกันครับ 5 4 3
หน้าเพจ Facebook แล้วก็จะมี Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ
เยอะแยะมากมายไปหมดเลย
ที่จริงการ plan เวลาเนี่ยเราก็จะรู้นะคะว่า 24 ชั่วโมงเราทำอะไรบ้าง
ไทยแลนด์ 23 ปีล่าสุดครับ ครับ สวัสดีครับ มา โอเคกดไลค์ค้างไว้นะครับ ปึ๊บ โอเคครับ ทุกกล้องเก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะฮะ เรียบร้อย โอเค ถ้าเก็บภาพเรียบร้อยแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่าน